นิยายเสียงเรื่อง คลื่นรักอสูร โดยมาชาวี บทที่1 ขึ้นเรือผิดลำ เสียงฝีเท้าวิ่งเร็วๆไปยังเรือยอชต์ลำหนึ่งที่จอดอยู่ตรงท่า เป็นลำที่จ้างหญิงสาวไปเป็นแม่บ้านชั่วคราว ในช่วงวันหยุดพักผ่อนสุดสัปดาห์ของพวกเขา นีนราวิ่งมาหยุดตรงเรือลำด้านหน้า หยิบกระดาษที่ระบุหมายเลขของเรือออกมาดูอีกครั้งเพื่อความแน่ใจ แล้วสิคุณ เหลือคุณคนเดียวเลยนะครับ ผู้ชายคนหนึ่งบนเรือตะโกนพร้อมกวักมือเรียก นีนารารีบหิ้วกระเป๋าก้าวขึ้นไปบนเรืออย่างเร่งรีบ ขอโทษด้วยค่ะที่มาช้าพอดีมัวแต่ ไม่ต้องมาขอโทษผมเลยครับ เดี๋ยวเจ้านายก็โกรธกันพอดีรีบเอากระเป๋าไปเก็บที่ห้องโน้นเลยครับ คนพูดสาวเชือกดึงสมอขึ้นในทันที ค่ะค่ะ แต่ว่าห้องสำหรับแม่บ้านอยู่ตรงไหนคะ แม่บ้านอะไรของคุณ ผมนี่แหละเหมาหมดทุกหน้าที่ อ้อ มีพี่วินคนขับเรืออีกคน คุณเป็นคนที่เจ้าของเรือเขาพามานะครับ ห้องของคุณน่าจะอยู่ฝั่งซ้าย ห้องขวาเห็นมีคนเข้าไปแล้ว เดินตรงลงไปเลยครับ ตอนนี้พวกเจ้านายกำลังนั่งดื่มกันอยู่บนดาดฟ้าโน่น อย่าเพิ่งไปรบกวนเขาล่ะ ให้เขาเรียกหาก่อนค่อยขึ้นไป ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ นีนารารู้สึกงุนงงกับตำแหน่งหน้าที่การงานบนเรือลำนี้เล็กน้อย คิดว่าสักพักเธออาจจะเข้าใจระบบงานได้ไม่ยาก พอลงบันไดเรือไปเจอห้องนอนฝั่งซ้ายมือ ลองผลักประตูเปิดเข้าเบาๆ ดวงตาพลันเบิกกว้างขึ้น จากสภาพของห้องนอนแสนหรูหราตรงหน้า หญิงสาวลองนั่งลงบนเตียงนอนเบาๆ ความนุ่มทำให้ที่นอนยุบยวบลงไป แล้วเด้งตัวคืนกลับที่เดิม อะไรจะโชคดีปานนี้ยายนีน นีนราแทบเก็บความดีใจเอาไว้ไม่อยู่ นี่เป็นครั้งแรกที่เธอรับงานนอกสถานที่ ไม่คิดว่าจะหรูหราและแสนสบายถึงเพียงนี้ ผู้ชายคนนั้นบอกว่าอย่าเพิ่งไปรบกวนเจ้านายบนดาดฟ้า หมายความว่าเป็นเวลาส่วนตัวกับครอบครัว โดยที่ไม่ต้องการให้คนนอกไปยุ่งนั่นเอง นีนารายังไม่ได้รื้อเสื้อผ้าของใช้ออกจากกระเป๋า เธออยากชื่นชมความงามของเรือกับท้องทะเลผ่านกระจกวงกลมด้านข้างไปก่อน ทว่านั่งเล่นไปนานพอสมควร ก็ยังไม่มีใครมาเคาะประตูห้องเรียก เธอจึงเปลี่ยนมุมไปนอนเล่นบนเตียงนอนแสนนุ่มแทน และความนุ่มแสนสบายนี่แหละทำให้เธอผล็อยหลับลงไป คนหลับสะดุ้งตื่นขึ้นอย่างตกใจ นีนารายกฝ่ามือตบหน้าตัวเองเบาๆ เธอนอนหลับในวันแรกของการทำงานได้อย่างไร คงเป็นเพราะเจ้าเตียงนุ่มแสนนุ่มนี่เป็นแน่ ค่ะค่ะ ไปเดี๋ยวนี้แหละค่ะ หญิงสาวรีบลุกขึ้นจากเตียงนอนเพื่อไปเปิดประตูให้คนเคาะ คุณ หญิงสาวตรงหน้าสวมชุดบิกินี่สีเหลืองสด มีเสื้อคลุมตะข่ายสีขาวยาวถึงเข่า เจตนาอวดทรวดทรงอันแสนจะเซ็กซี่ของตัวเอง ฉันชิราวัน แต่เอ๊ะ เธอไม่ใช่ชาลิสานี่ เรียวคิ้วได้รูปขมวดเป็นปมขึ้นอย่างสงสัย ใช่ค่ะ ฉันชื่อนีน นีนาราค่ะ ชาลิสาเป็นเพื่อนของฉันเอง ให้เธอมาทำแทน ทำไมไม่บอกกันบ้างเลย แล้วนี่มัวแต่ทำอะไรอยู่ ทำไมไม่แต่งตัว เจ้านายเรียกแล้วนะ แต่งตัว แต่งทำไมคะ เด็กใหม่หรือยังไง ก็แต่งตัวสวยๆแบบฉันนี่ไง จะได้ไปดูแลเจ้านายบนชั้นดาดฟ้าโน่น คนสวยส่ายหน้าให้คนไม่เป็นงาน ฉันเป็นแม่บ้าน คนครัว คนทำความสะอาด ไม่จำเป็นต้องแต่งตัวแบบคุณหรอกค่ะ นีนารารีบบอก เผื่อคนตรงหน้าจะเข้าใจอะไรบางอย่างผิดไป เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เธอบอกว่าเธอเป็นแม่บ้านเหรอ ใช่ค่ะ ฉันมาทำงานครัวกับทำความสะอาดบนเรือลำนี้ค่ะ นีนาราบอกเขาอย่างมั่นอกมั่นใจในหน้าที่การงานของเธอ ต้องมีการเข้าใจผิดกันแน่ๆ เพราะถ้าเธอมาทำงานอย่างที่เธอบอกจริงๆ เธอคงไม่ได้เข้ามาอยู่ในห้องนอนของเจ้านายหรอก ห้องนอนของเจ้านาย เอ๊ะ ยังไงกันคะ ฉันเข้าห้องผิดเหรอคะ ว่าแล้วเชียว ทำไมห้องแม่บ้านถึงได้หรูหราขนาดนี้ ขอโทษจริงๆค่ะ เดี๋ยวจะรีบเปลี่ยนห้องเดี๋ยวนี้เลยค่ะ ไม่ต้อง เดี๋ยวฉันจะโทรหาชาลิสาก่อน ว่ามันเรื่องอะไรกันแน่ ได้ยินแล้วจิลาวันก็เป็นเดือดเป็นร้อนขึ้นมาในทันที รีบกดหมายเลขโทรศัพท์มือถือไปหาชาลิสาในทันที ว่าไงนะ พวกเธอสลับเรือกัน ขึ้นเรือผิดลำอย่างนั้นเหรอ สลับเรือ นีนาราถึงกับอ้าปากค้างทันทีที่ได้ยิน มันเกิดขึ้นได้ยังไงชาลิสา แล้วนี่เรือแล่นออกมากลางทะเลแล้วนะ เจ้านายก็เรียกหาแล้วด้วย ฉันจะทำยังไงล่ะ ไม่รู้ เธอบอกมาว่าไม่รู้ได้ยังไง โอ๊ยฉันจะบ้าตาย ทำไมไม่โทรบอกฉันตั้งแต่แรก ไม่รู้จะทำยังไงอย่างนั้นเหรอ ฮ่าแบบนี้ฉันจะกล้าใช้งานเธออีกไหมเนี่ย ชาลิสา คนถูกตัดสายแทบจะกรีดร้องออกมาอย่างบ้าคลั่ง หันมาเจอนีนารายืนจ้องตาแป๋วอยู่ ก็ยิ่งโมโหหนักขึ้นกว่าเดิม พวกเธอมันบ้า เธอ ชื่ออะไรนะ คนความจำสั้นถามใหม่อีกรอบ นีนนารา นีน ฉันจำได้แล้ว เอาละเธอรู้ไหมว่าชาลิสาทำงานอะไรบนเรือลำนี้ จิราวัลย์พยายามตั้งสติเพื่อแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ก็ไม่เคยถามตรงๆเหมือนกันค่ะ แต่เคยได้ยินคนอื่นพูดว่าเหมือนงานบริการลูกค้า นินนาราไม่กล้าพูดตรงๆ แต่ก็อ้อมไม่พ้นอยู่เหมือนกัน ถูกต้องงานบริการลูกค้าน่ะถูกแล้ว แต่รู้ไหมว่าบริการแบบไหน คราวนี้นีนารา กระพริบตาปริบๆ ก่อนจะมองห้องนอนสุดหรูกับสภาพภายในห้อง เธอได้ยินข่าวด้านลบของชาลิสามาบ้าง แต่ก็ไม่คิดว่าจะได้มาเห็นสภาพการทำอาชีพนี้จริงๆ นั่นหมายความว่าเธออยู่ผิดที่ผิดทางนะสิ ถ้าอย่างนั้นฉันขอกลับเข้าฝั่งนะคะ เข้าฝั่งเธอพูดออกมาได้ นี่เรือเราแล่นมากลางทะเลแล้วนะ เธอทำอะไรอยู่ไม่รู้เลยหรือยังไง จิราวัลย์โวยวายใส่อย่างหงุดหงิด พอดีเผลอหลับ อีกคนก็บอกเสียงอ่อยๆออกมา เผลอหลับ เธอเป็นเด็กหรือยังไงนีนที่จะต้องหลับกลางวันแบบนี้ ถ้าเธอบอกตั้งแต่เพิ่งออกจากฝั่งมา มันก็พอจะหาคนมาแทนได้ แต่นี่กลางทะเลแล้วนะ โอ๊ย ฉันจะทำยังไงดี จิรวรรณถอนหายใจหนักๆ พร้อมกุมขมับเดินวนไปมาภายในห้อง เดี๋ยวฉันปรึกษาพี่วินดูก่อนนะ ว่าเขาพอจะหาวิธีพาคนอื่นมาแทนได้ไหม รออยู่นี่แหละ อย่าเพิ่งไปไหน จิราวัลย์กำชับก่อนเดินออกจากห้องไป ตรงดิ่งไปหารือกับคนขับเรือและผู้ช่วย ซึ่งพวกเขาก็รู้เรื่องการทำงานของเธอเป็นอย่างดี เพราะทำด้วยกันมาหลายต่อหลายครั้งแล้ว ว่าไงนะจิน เธอบอกว่าผู้หญิงคนนั้นขึ้นเรือผิดลำเหรอ ใช่ค่ะพี่วิน ทำไงดีล่ะทีนี้ ให้เรือเล็กขับไปรับชาลิสาดีไหมพี่ ทำแบบนั้นไม่ได้เจ้านายก็รู้หมดสิว่าเราทำงานพลาด พี่ไม่ยอมเสียชื่อหรอก อีกอย่างถ้าเอาเรือเล็กออกไปกว่าจะกลับมาก็ค่ำแล้วอันตรายอีก จะให้ลำอื่นมาส่งอีกก็ไม่ได้ เพราะวันนี้คิวเต็มทุกลำไม่ได้ไม่ได้ ทาวินไม่เห็นด้วยกับการให้เรือเล็กออกไปรับคนมา งั้นทำไงดีพี่ พี่วิน พี่วิน เจ้านายเรียกหาสาวๆแล้วพี่ เสียงอนุชิตผู้ช่วยคนขับเรือตะโกนออกมาจากห้องเครื่องให้ทั้งคู่ได้ยิน จิบหายแล้วไง ทาวินหันไปมองหน้าจิราวัลในทันที เขาหันหน้าออกไปมองทะเล ก่อนจะหันกลับมามองจิราวัลอีกรอบ อะไรพี่วิน มองหน้าจินแบบนี้ทำไม พี่มีแผนแล้วจิน แผนอะไร ก็แผนที่เราจะไม่ถูกเจ้านายหักเงิน หรือโกรธเราในเรื่องนี้ยังไงล่ะ ทาวินทำตาเจ้าเล่ห์หลังนึกหาหนทางแก้ไขได้ เล่ามาเล่ามา จิราวัลเอียงหูฟังอย่างตั้งใจ ฟังไปก็เครียดตามไปด้วย เพราะว่าเรื่องที่ทาวินให้เธอทำนั้นค่อนข้างไม่เข้าท่าเอาเสียเลย มันจะดีหรือพี่ ดีสิจิน ไม่ได้ทำฟรีสักหน่อย เงินก็ตั้งเยอะตั้งแยะ ถ้ายายนีนอะไรนั่นทำงานที่เดียวกับชาลิสา แสดงว่าเป็นพนักงานในโรงแรมเหมือนกันนั่นแหละ เงินเดือนก็ไม่ได้เยอะอะไร ดีไม่ดีพอได้ยินเรื่องเงิน จะรีบตาโตคว้าเอาล่ะไม่ว่า ก็ได้ก็ได้ พี่วินก็ไปถ่วงเวลาเจ้านายให้หน่อยก็แล้วกัน ได้ เดี๋ยวพี่จัดการเอง เมื่อตกลงกันได้แล้ว ทาวินก็เดินขึ้นไปบนดาดฟ้าเพื่อถ่วงเวลาเจ้านาย จิรวรรณเดินกลับไปหานีนนาราที่ห้องพัก พร้อมกับความจริงที่หญิงสาวจะต้องรับรู้ในตอนนี้ ฉันไม่ทำ นีนนาราปฏิเสธทันที หลังได้ยินสิ่งที่ออกมาจากปากของจิราวัลย์เป็นเรื่องที่เธอทำใจยอมรับไม่ได้จริงๆ เธอเลือกไม่ได้นะนีน เจ้านายเราไม่ใช่คนธรรมดาทั่วไป เป็นพวกอันตรายเสียด้วยสิ ขืนเดินไปบอกว่าทำงานพลาด ไม่มีคนมาบริการ ระหว่างร่องเรือเที่ยว3วันนี้ ไม่เธอก็ฉันจะได้กลายเป็นศพอืดลอยกลางทะเลเป็นแน่ โทรบอกให้คนไปรับชาลิสามาแทนสิไม่เห็นจะยาก เธอก็พูดง่ายๆ นี่เราออกจากฝั่งมากลางทะเลแล้วนะ อีกไม่กี่ชั่วโมงก็ค่ำแล้วด้วย อีกอย่างตอนนี้เจ้านายเรียกตัวเราสองคนแล้วด้วย ต้องรีบขึ้นไปรู้ไหม ไม่ ฉันไม่ทำ นินนาราส่ายหน้าเร็วๆ ไม่ทำก็จับถ่วงน้ำไป เสียงของทาวินดังขึ้นตรงประตูห้อง นินนาราถึงกับผวาไปอยู่ด้านหลังของจิราวัลอย่างตกใจ คุณเป็นใคร นินนารารู้สึกกลัวผู้ชายที่หน้าตาดี แต่ว่าท่าทางไม่น่าไว้วางใจคนนี้ ฉันเป็นใครเหรอ ฉันเป็นคนขับเรือและดูแลเรื่องงานบริการบนเรือลำนี้ยังไงล่ะ ถ้าเธอไม่ทำ ฉันจะโยนเธอลงทะเล ให้เป็นอาหารปลาเดี๋ยวนี้เลย ทาวินจ้องคนถามด้วยสายตาดุๆ คุณจะทำแบบนั้นไม่ได้นะ นินนารารับรู้ได้ถึงความไม่ดีที่แผ่ออกมาจากคนตรงหน้า เธอกำลังจะทำให้ฉันกับจินเดือดร้อน ฉันจะเอาไว้ทำไม ใจเย็นๆก่อนพี่วิน ให้จินคุยเองดีกว่า พี่ไปดูแลเรื่องขับเรือต่อเถอะ จิราวัลย์พยายามทำใจเย็นกับเรื่องนี้ รู้ดีว่าคนอย่างทาวินนั้นร้ายกาจแค่ไหน เออ ให้รู้เรื่องนะ ถ้าไม่ทำพี่จับโยนลงเรือทันทีไม่มีข้อแม้ จิรวรรณยิ้มตรงมุมปากในทันที เพราะคำขู่ของทาวินดูเหมือนจะได้ผล นีนราหน้าซีดลงอย่างชัดเจน กรอกลูกตาไปมาเหมือนคนกำลังคิดหาวิธีเอาตัวรอด จิรวรรณเอื้อมมือออกไปกุมมือของคนกลัวเอาไว้ แล้วค่อยๆอธิบายเรื่องราวให้ฟังใหม่อีกรอบ นีน ฉันจะพูดกับเธอตรงๆนะ ถ้าเธอไม่ทำเธอไม่รอดแน่ ไม่ใช่แค่เจ้านายที่น่ากลัว พี่วินเองก็ไม่เคยปราณีใครเหมือนกัน ชาลิสาอยู่วงการนี้ได้ก็เพราะทำงานไม่เคยพลาด แต่ถ้าครั้งนี้ทำให้พี่วินต้องถูกเจ้านายลงโทษ ฐานทำงานไม่สมเป็นมืออาชีพ เธอกับชาลิสาก็ไม่รอดทั้งคู่รู้ไว้ด้วย คุณจะฆ่าฉันกับชาลิสาเหรอ โนโน ไม่ใช่ฉัน แต่เป็นพี่วินโน่น พี่วินก็เป็นซาตานในคราบเทพบุตรรู้ไหม ประเภทหล่อแต่ร้ายและเลวเกินกว่าที่คนอย่างเธอจะคิดได้เลยล่ะ แล้วคนอย่างพี่วินจะมาทำงานขับเรือบริการคนอื่นทำไม ถ้าคนคนนั้นไม่ใช่บรรดาผู้มีอิทธิพลของที่นี่ พวกเจ้านายด้านบนก็มาเฟียดีๆนี่เอง จิราวัลมองคนที่ยืนตัวแข็งทื่ออยู่กับที่ ความหวาดกลัวของนีนนารากำลังจะทำให้การเกลี้ยกล่อมครั้งนี้ได้ผล นีนแค่3 วันเองนะ ได้เงินเป็นแสนเลยล่ะ มันคุ้มนะฉันว่า คุ้มกว่าการถูกจับโยนลงทะเลเป็นไหนๆ เลือกมา ฉันไม่มีเวลามากนักหรอก ต้นประโยคก็หวานล้อม แต่ท้ายประโยคดูเหมือนจะเร่งรัดเอาเรื่องให้ได้ นีนนาราหลับตาลงแน่น รู้แค่ว่าเธอยังไม่อยากตาย ถ้าฉันทำจะไม่ทำอะไรชาลิสาใช่ไหม นานพอสมควรกว่าที่หญิงสาวจะถามออกมาแบบนี้ เฮ้อ เธอนี่มันบ้า ตัวเองจะตายอยู่แล้วยังจะห่วงชาลิสาอีก ถ้าเธอทำฉันจะบอกให้พี่วินไม่ลงโทษชาลิสาแบบรุนแรง แต่อาจมีหักเงินบ้างเพื่อให้เป็นบทเรียนว่าอย่าทำอะไรสะเพร่าแบบนี้อีก ฉันไม่รู้จะทำยังไง ฉันไม่เคยทำงานแบบนี้ คือ ฉันทำไม่เป็น เสียงถอนหายใจหนักๆออกมาจากนีนนารา ฉันจะสอนเธอเองนีน ไม่มีอะไรมากหรอก แค่ไปนั่งคอยชงเหล้าให้เจ้านายก็เท่านั้นเอง คุณจินได้หรือยัง พี่วินเร่งมาแล้วนะครับ อนุชิตมาเคาะประตูห้องเรียกอยู่ด้านนอก รู้แล้ว รู้แล้ว รอแป๊บสิ จิราวัลย์ตะโกนตอบออกไป ทำตามฉันก็พอนะนีน รับรองไม่ยากเลยจริงๆ เธอเปลี่ยนไปใส่ชุดว่ายน้ำไป ชุดว่ายน้ำไม่มีหรอก นีนนาราส่ายหน้าทันที ไม่มี อีกคนก็ทำหน้าไม่อยากเชื่อว่าผู้หญิงมาทะเลจะไม่พกชุดว่ายน้ำมาด้วย ก็จะมาทำครัวกับทำความสะอาดจะเอามาทำไมล่ะ บ้าที่สุดเลย ว่าไปหุ่นเธอคงพอกับฉัน งั้นไปที่ห้องฉันเร็ว ฉันเอามาหลายชุดอยู่ จิรวรรณฉุดข้อมือของนีนาราพาไปที่ห้องพักของตัวเอง เปิดกระเป๋าแล้วหยิบบิกินี่สีแดงสดออกมา ตัวนี้เหรอคุณ นีนาราทำหน้าขยาดกับเจ้าชุดที่ใช้ผ้าผลิตน้อยนิดเหลือเกิน ไม่ต้องเรียกคุณแล้วรำคาญเรียกจินเฉยๆก็พอ แล้วก็ใส่ตัวนี้แหละ ฉันเอามาแค่4ตัวแบ่งกันใส่คนละ2วันแล้วกัน ไปเอาไปใส่ได้แล้วรีบๆด้วยล่ะ จิลาวัลย์ยัดบิกินี่สีแดงสดใส่มือของคนที่ยังยืนงงๆกับชีวิตอยู่ ไปเร็วสินีน หญิงสาวเร่งเมื่ออีกฝ่ายยังเงอะงะทำตัวไม่ถูก นีนาราถือบิกินี่ตัวน้อยกลับมาใส่ที่ห้องของตัวเอง โดยมีจิรวรรณเดินตามหลังมาติดๆด้วย แต่ดูเหมือนคนในห้องน้ำจะใช้เวลานานจนผิดสังเกต คนด้านนอกเลยต้องเคาะประตูเรียกแรงๆ ออกมาได้แล้วนีนต้องไปแล้วนะ ยังไม่ทันจะได้พูดต่อประตูห้องน้ำก็ถูกเปิดออกมา จิลาวัลย์อ้าปากค้างนิดๆ ก่อนจะฉีกยิ้มกว้างอย่างพึงพอใจ ไม่ต้องทำอะไรแล้วนีน แค่ปล่อยผมยาวๆก็สวยสะกดทุกสายตาแล้ว อวบใช่เล่นเลยนะเธอนี่ สายตาของผู้หญิงด้วยกันยังมองว่าสวย มีหรือพวกผู้ชายจะมองไม่เห็นความสวยหมดจดของคนตรงหน้าเธอ ต้องใส่ชุดนี้จริงๆเหรอจิน ฉันว่ามันโป๊ไปนะ คนพูดยกมือข้างหนึ่งขึ้นปิดท่อนบน อีกข้างก็ปิดท่อนล่างไปด้วย จริงสิไม่โป๊หรอก มาทะเลเขาก็ใส่บิกินี่กันทั้งนั้นแหละ และไม่ต้องเดินหนีบขาแบบนั้นด้วยนะ เดี๋ยวเขาก็รู้หมดว่าเป็นมือใหม่ อ้อที่สำคัญ ห้ามบอกเจ้านายเด็ดขาดว่าเธอขึ้นเรือผิดลำ จนต้องมาทำงานแทนคนอื่นเขานะ ไม่งั้นคอขาดกันหมดนี่แน่ หาว่าเอาคนไม่มีฝีมือมาทำงาน จิลาวัลย์ยกนิ้วขึ้นชี้หน้านีนาลา กำชับเรื่องสำคัญไม่ให้ลืม ไม่มีฝีมือ นีนาลากลืนน้ำลายลงคอแบบฝืดๆ อย่างเธอนี่คงห่างไกลจากคำว่ามีฝีมืออยู่ไกลโข ก่อนจะฉุกคิดอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ จิน ฉันขอเสื้อคลุมของเธอได้ไหม ใส่แบบนี้มันไม่โอเคอย่างแรงเลยล่ะ ฉันก้าวขาเดินไม่ออกแน่ๆ พูดแล้วก็มองเสื้อคลุมตาข่ายของอีกฝ่ายไปด้วย เรื่องมากจริง เอ้า เอาไป จิราวัลย์ถอดเสื้อคลุมตาข่ายของตัวเองส่งให้คนขอซึ่งอีกฝ่ายก็รับไปสวมใส่ในทันที ค่อยยังชั่วหน่อย ตรงไหนไม่ทราบ รู้ไหมว่าเขามีไว้ให้มันน่าค้นหาดูเย้ายวนมากกว่าเดิมต่างหากล่ะ เอไม่หรอกมั้งฉันว่ามันก็พรางตาได้อยู่นะ นินนาราก้มลงมองเนื้อขาวๆของตัวเองที่โผล่ออกมาให้เห็นตามช่องตาข่ายเริ่มไม่แน่ใจเสียแล้วว่ามันจะทำให้รู้สึกดีขึ้นมาได้จริงๆแล้วแต่จะคิดไปกันได้แล้วจำไว้นะนีนห้ามให้เจ้านายรู้ว่าเธอไม่เป็นงานเด็ดขาดไม่งั้นเธอเดือดร้อนแน่ฉันทำอะไรก็ให้ทำตามห้ามยึกยักเข้าใจไหม รู้ไว้ว่าคนบนดาดฟ้านั่นอันตรายมาก จิราวัลย์กำชับหนักแน่นอีกครั้งก็ดึงข้อมือของนีนนาราให้ก้าวขึ้นไปบนบันไดเรือผ่านห้องเครื่องก็เจอทาวินยืนกอดอกมองทั้งคู่อยู่ กว่าจะเสด็จออกมาได้ยกถาดนี้ขึ้นไปด้วย ทาวินมองไปที่ถาดกับแกล้มด้านข้าง จิรวรรณถือไปถาดหนึ่งส่วนอีกถาดนีนนาราก็เดินมาหยิบไปถือไว้ เธออย่าทำให้เสียเรื่องเชียวล่ะไม่งั้นฉันเอาตายแน่ ทาวินขู่หญิงสาวเบาๆทำให้เจ้าตัวถึงกับทำถาดในมือสั่นเล็กน้อยรีบเดินขึ้นบันไดตามหลังจิราวัลย์ไปบนดาดฟ้าของเรือ ดาดฟ้าของเรือที่พักผ่อนแบบมีหลังคาแค่ตรงเบาะนั่ง หากใครอยากอาบแดดก็มีเก้าอี้ให้นอนอาบแดดเหมือนกันมีผู้ชายสองคนกำลังนั่งคุยกันอยู่พอเห็นพวกเธอเดินเข้ามาชายหนุ่มทั้งสองก็หันมามองด้วยความสนใจ คนซ้ายมือหน้าตาหล่อเหลาผิวพรรณขาวเนียนเหมือนดาราชายเกาหลีก็ไม่ปานส่วนคนฝั่งขวานี่สิหน้าตาคมคายผิวพรรณสีแทนเหมือนชายไทยทั่วไป รูปร่างก็ดูจะสูงใหญ่กว่าอีกคนด้วยดูแล้วออกจะดิบๆเถื่อนๆยังไงชอบกล ทั้งคู่เปลือยกายท่อนบนสวมเพียงกางเกงว่ายน้ำขาสั้นเท่านั้น สาวๆมากันแล้วเหรอครับได้ข่าวว่าใช้เวลาแต่งตัวกันนานเป็นพิเศษเลยนะครับ คนฝั่งซ้ายเอ่ยกระเซ้าก่อนจะกวาดสายตามองเธอทั้งคู่อย่างหยาบโลน วินาทีนี้นีนาราแทบจะทุ่มถาดกับแกล้มในมือใส่หน้าเขาแต่ดูเหมือนจิรวรรณจะรู้ว่าเธอคิดอะไรอยู่หญิงสาวรีบเดินฉีกยิ้มหวานไปหาคนฝั่งซ้ายวางถาดลงบนโต๊ะแล้วขยับเข้าไปนั่งเบียดเขาบนเบาะ นั่นแปลว่าเธอซวยแล้วไง หันไปมองคนด้านข้าง ก็ดูเหมือนเขาจะไม่ได้สนใจเธอเท่าไหร่นักจิราวัลย์หันมาขึงตาให้เธอนั่งลงได้แล้วนีนาราจำต้องถือถาดไปวางลงตรงหน้าของคนฝั่งขวา ทิ้งระยะห่างจากเขาราวคืบหนึ่ง จากนั้นก็หยิบของในถาดลงวางบนโต๊ะอย่างเบามือ สายตาก็มองไปที่จิราวัลว่าจะเริ่มงานบริการของตัวเองอย่างไร แต่แล้วสิ่งที่เธอเห็นนั้นทำให้ต้องกลืนน้ำลายลงคอเสียงดังเอื้อก เพราะฝ่ายชายนั้นมือไม่อยู่นิ่งลูบไล้ไปตามเนื้อตัวของจิราวัลแต่แทนที่จิราวัลจะห้ามปรามกลับยิ้มหวานให้เขา พร้อมกับหันมาตักอาหารตรงหน้าใส่ปากเขาไปด้วย มีหันมาขยิบตาให้เธอทำตามอีกด้วย นีนาราหยิบตะเกียบคีบปลาดิบตรงหน้าจุ่มน้ำจิ้มแล้วยกขึ้นตรงปากของคนด้านข้าง ไม่เพียงแต่เขาไม่สนใจยังมองมาที่เธอด้วยสายตาดุดุ เขาเอียงหน้าเล็กน้อยลงไปที่เรือลำน้อยที่อัดแน่นไปด้วยน้ำแข็งบดด้านบนเต็มไปด้วยปลาดิบหลากหลายชนิดวางโปะอยู่ จิ้มน้ำจิ้มแล้วค่ะ หญิงสาวบอกเขาเสียงอ่อยๆ ก็กินเองสิ สายตาของคนพูดดูว่างเปล่าเหมือนจะรำคาญเธออยู่ในที คิดไปแล้วแบบนี้ก็ดีไม่ใช่เหรอ อย่างน้อยเขาก็ไม่ได้มาวุ่นวายกับเนื้อตัวของเธอ ไม่ได้มาลูบๆคลำๆเหมือนผู้ชายฝั่งตรงข้าม ที่มือรูปจิลาวัลย์แต่สายตานั้นกลับมองมาที่เธอพร้อมกับยักคิ้วให้ด้วยหนึ่งที นีนาราสะดุ้งเล็กน้อย ขยับตัวไปหาคนด้านข้างอย่างลืมตัว ก่อนจะถอยห่างออกมาเล็กน้อย เมื่อรู้สึกว่านั่งชิดกันจนเกินไป รีบนำสิ่งที่อยู่ในมือเข้าปากตัวเองแล้วเคี้ยวในทันที ทุกปฏิกิริยาของหญิงสาวทำให้คนที่นั่งอยู่ด้านข้างรู้สึกแปลกใจเล็กน้อย บารเมศชายหนุ่มวัย 35 ปี เป็นเจ้าของธุรกิจอู่ต่อเรือชั้นนำของประเทศ เขาหรี่ตามองคนด้านข้าง และยื่นมือออกไปหยิบแก้วเหล้าขึ้นมาจิบ หญิงสาวด้านข้างก็ยังนั่งตัวแข็งทื่ออยู่กับที่ เรายังไม่ได้แนะนำตัวกันเลยนะคะ เสียงของจิลาวัลย์ดังขึ้นเบาๆ หญิงสาวโปรยเสน่ห์ด้วยรอยยิ้มแสนเซ็กซี่อย่างมีชั้นเชิง ครับ ว่าแต่คนสวยชื่ออะไรกันบ้างเอ่ย จินค่ะ ส่วนโน่นก็นีน แล้วพวกคุณล่ะคะ จิรวรรณเอียงหน้าช้อนตามองชายหนุ่มด้านข้างอย่างมีจริตจัก้าน ผมชื่อเจนธรรมครับ ส่วนนั่นบารเมศ เจนธรรมแนะนำตัวเองและเพื่อนรักให้สองสาวได้รู้จัก ทว่าสายตาของเขาหยุดนิ่ง อยู่ที่นีนนารานานเป็นพิเศษ แหมคุณเจนธรรมก็แต่มองนีนอยู่นั่นแหละค่ะ ไม่สนใจจินเลย จิรวรรณทำน้ำเสียงกระเง้ากระงอดใส่เขาแต่พองาม นั่นแหละเจนธรรมถึงได้หันกลับมาหา อย่างงอนสิครับคนสวย เขาบอกแล้วโน้มต้นคอของจิรวรรณเข้ามาจูบปาก ที่เคลือบไว้ด้วยลิปสติกสีแดงสดของหญิงสาวอย่างดูดดื่ม ไม่ได้รู้สึกกระดากอายต่อสายตาของอีกสองคนที่นั่งอยู่ฝั่งตรงข้าม นี่เธอชงเหล้าให้หน่อยสิ คำพูดเบาๆของบารเมศทำให้นีนนาราต้องเงยหน้าขึ้นมามองเขา แต่ดูเหมือนเขาจะสนใจดินฟ้าอากาศมากกว่าเธอหรือหนังสดตรงหน้าเสียอีก คงเห็นจนชินแล้วสินะ ว่าแต่เหล้ามันชงยังไงล่ะเนี่ย นีนนาราทำใจกล้า หยิบแก้วเหล้าของเขามาวางตรงหน้า ท่าทางเงื้องาของเธอคงทำให้จิราวัลย์สังเกตเห็น หญิงสาวรีบถอนจูบออกและยิ้มหวานให้เจนทำ เหล้าของคุณหมดแล้วเดี๋ยวจินชงให้นะคะ ขอบคุณมากจิน นีนนารารู้ว่าหญิงสาวเจตนาสอนการชงเหล้าให้เธอ รีบลงมือทำตามในทันที เริ่มจากคีบน้ำแข็งจนเต็มแก้ว เทเหล้าตามด้วยโซดา เสร็จแล้วก็เลื่อนแก้วไปให้เขา ช้าเป็นเต่า เป็นคำด่าใช่ไหมแบบนี้ นีนนาราหน้าเสียเล็กน้อย มองคู่ฝั่งตรงข้ามเหมือนพวกเขาจะไม่ได้สนใจคนอื่นแล้ว นอกจากจะล้วงๆควักๆกันอยู่ตรงนั้น โชคดีของเธอแค่ไหน ที่บารเมศยังนิ่งเฉยไม่ได้หื่นประเจิดประเจ้อเหมือนเจนทำ ฮ่า เธอโชคดีจริงๆยายนีน จะนั่งห่างแบบนั้นอีกนานไหม คำว่าโชคดีวิ่งหนีเธอไปแล้ว นีนนารากลืนน้ำลายลงคอเบาๆ ก่อนขยับเข้าไปนั่งใกล้ๆกับเขา เกือบจะชิดแล้วล่ะ แต่ดูเหมือนเขาจะไม่พอใจสักเท่าไหร่ ทำตาขวางใส่เธออยู่ตลอดเวลา กลิ่นเหล้ากลิ่นตัวแบบผู้ชายของเขาทำให้เธอรู้สึกเวียนหัวเล็กน้อย เรือก็โคลงเคลงไปมาหนักขึ้นกว่าเดิม เหมือนคลื่นลมในทะเลจะแรงขึ้นเรื่อยๆ ทำไมหน้าบึ้งแบบนั้นวะไอ้ฟาร์ม ทำคุณนีนเขากลัวหมดแล้วนั่น เจนทำเป็นคนชวนเขาคุย นั่นทำให้เธอได้หายใจโล่งคอขึ้นมาบ้าง ส่วนจิรวรรณก็คอยแต่จะขึงตาให้เธอบริการเจ้านาย ตามที่เธอทำให้ดู แต่ใครจะไปกล้าล่ะ แบบนั้นมันก็เกินไป งี่เง่าชะมัด ไม่รู้ว่าเขาว่าใคร แต่นีนนาราก็แอบรับมาเต็มๆ เฮ้ย ใจเย็นๆสิ รู้ว่าเครียดเรื่องงาน ถึงได้พามาเที่ยวนี่ไง เอาให้เต็มที่ไปเลยกับชีวิต3วันบนเรือนี่ ไม่ต้องสนใจฉันหรอกโชน แกตามสบายเลยก็แล้วกัน ตามใจ อ๋อ ถ้าแกไม่สนหญิง งั้นคุณนีนมานั่งข้างๆผมก็ได้นะครับ งานเข้านีนนาราอย่างจัง หญิงสาวยิ้มแย่ๆแล้วหันไปมองบารเมศ แต่เขาก็ยักไหล่ทำท่าเหมือนว่าแล้วแต่เธอจะตัดสินใจ ให้ไปนั่งกับคนมือปลาหมึกแบบนั้น เธอขอนั่งอยู่กับคนอารมณ์ร้ายตรงนี้ดีกว่า นีนนาราสูดลมเข้าปากเบาๆ ก่อนจะเลียนแบบจิราวัลย์ด้วยการฉีกยิ้มหวานๆให้กับเจนทำ แต่ขยับเข้าไปนั่งชิดกับบารเมศ ถือวิสาสะคล้องแขนเขาเอาไว้ ขืนทำแบบนั้นคุณบารเมศก็เหงาแย่สิคะ ไม่มีคนคอยเติมเหล้าให้ นี่นั่งอยู่ตรงนี้ดีกว่าค่ะ ขอบคุณคุณเจนทำมากนะคะ กลั้นใจพูดออกไปแล้วนีนนารานึกอยากจะหัวเราะทั้งน้ำตาจริงๆ งั้นก็ตามใจคุณนินก็แล้วกันครับ ในน้ำเสียงเชิงเล่นเชิงจริงของเจนไทม์นั้นเต็มไปด้วยความเสียดายเจืออยู่ แต่คนที่แอบเป่าลมออกปากกลับเป็นจิรวรรณนั่นเอง อย่างน้อยนีนาราก็ยังไหลไปตามน้ำได้ และหวังว่าจะเป็นอย่างนี้ไปตลอด3 วัน พูดแบบนี้จินก็น้อยใจนะคะ เอะอะก็จะชวนนีนมานั่งด้วย แล้วจะเอาจินไปไว้ที่ไหนล่ะคะคุณเจนทำ จิรวรรณตัดพ้อเขาเล็กน้อย เอียงหน้าซบไหล่เขาอย่างออดอ้อน เป็นมารยาหญิงที่นีนาราเห็นแล้วชวนขนลุกอยู่ไม่น้อย หญิงสาวแอบมองจิรวรรณทำงานไปเรื่อยๆ ดูวิธีการเอาอกเอาใจผู้ชาย ดูไปก็เพลินตาดีเหมือนกัน ต้องเสแสร้งจนกลายเป็นมืออาชีพเลยก็ว่าได้ เธอมัวแต่มองไปคิดไปเพลินๆ รู้ตัวอีกทีศีรษะก็ซบตรงหัวไหล่ของบารเมศเข้าเสียแล้ว ครั้นรู้ตัวก็รีบถอยออกในทันที เขาหันมามองเล็กน้อยก่อนส่ายหน้าใส่เธอเหมือนรำคาญอีกแล้ว นีนาราต้องแสร้งยิ้มหวานๆให้เขา ไม่คุยด้วยก็ไม่ว่า แต่ขอไม่ไปนั่งอีกฝั่งก็แล้วกัน คิดแล้วก็เริ่มรู้สึกหิวขึ้นมา หยิบตะเกียบคีบอาหารตรงหน้าใส่ปากไปพลางๆ พอแก้วเหล้าของเขาหมด เธอก็จัดการเติมให้อย่างรู้งาน